พร้อมค่ะ
เจ้าอยู่หัวนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อย นักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏได้ดำเนินการปลูกต้นไม้แล้วนะครับ ในหลายๆก็ตายเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับ ก็หวังว่า เอาถุงดำออกด้วยนะครับ ถ้าช่วยช่วยกลบดินให้นะครับ บางหลุมมันจะใหญ่มาก
เหยียบดินใช่ไหมคะ
ต้นไม้ให้แน่น
ก้อนดินมาทุบ นะคะจะได้ ถ่ายภาพจะเป็นภาพ
พอจะปลูกต้นนี้ เด็กคนนี้คือลำดับที่นี้
ครับ
ก่อนนะคะ
เขาเรียกพี่คนสวยพี่ต้อง
ค่ะด้านหลัง
สาม
ปลูกไม่นานเท่าไหร่แต่ว่าถ่ายรูปจะอันนี้
สองสาม อืม จะเป็น ข้างสระ
ตรงนู้นนะคะ
มาแล้วท่านรอง